ปริศ พี่ว่าใบจูเขาแรงเยอะมากเนอะไม่น่าเชื่อจริงๆ แต่ดูเขาตัวเล็กนะพี่ เล็กกว่าพวกมีกล้ามเยอะ ใบจูสามารถเข้ารอบที่สองหลังจากชนะรอบแรกได้เอาละมาดูกันว่าใครจะชนะรอบถัดไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย อ้า
เฮ้ยเจ้าคนพวกนี้มันกระจอกจริงๆเลยนะเนี่ยคอยดูสิว่าใบจูจะกำจัดพวกมันให้หมดเลย
เฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้บีบคอบีบคอหายใจไม่ออกโอ้ย
อ่า
โอ้
โอ้ยเฮ้ยสองก็เอาไม่อยู่
เฮ้ย เฮ้ยยอมแล้วจ้ายอมยอม
พอแล้วพอแล้ว
นักมวยปล้ำสองคนที่เข้ารอบได้แก่ใบจูกับชันคารอบสุดท้ายจะเป็นของสองคนนี้ ผู้ชนะจะได้เป็นบริการของศรีติ
เฮ้ยนี่มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยเฮ้ยอย่ามัวแต่เออสินี่มันแมตช์ของใบจูกับซันคาเลยนะ
อืม
มาถึงตานายแล้ว
ชันคาใจเย็นเถอะพี่ชายยังไงนายก็แพ้ฉันแน่จะจะเอาให้นายเสียหน้าไปเลยคอยดูสิ
อ้า
อืม ย่า ย่า เอาฟังฉันหน่อยดีนะนี่คือคำเตือนฉันจะเล่นให้นายเละเลยเอาให้สุดไปนอนกับพื้นดิ้นกับพื้นเลยเออ
เฮ้ย
เออคอยดูดิ จะขู่ฉันทำไมนายเราฟังฉันให้ดีก็แล้วกันนายมีผมยาวผูกผมเถอะนะแล้วก็ใส่กำไลซะแต่นายมันไม่ใช่แค่นั้นนะเข้าใจนะ
อ้า
ฟังให้ดีนะ ฉันน่ะโดน train มาโดยบรูซลีจะจะทำให้นายเละเป็นจุนเลยคอยดูเอาให้นายชอกช้ำในเลยคอยดูมาเลยเฮ้ยนี่นะ
เฮ้ย
อุ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่ากระจอก
เฮ้ยนี่นะ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อ้า
เอ๊ะอ๋ออ๋อ ไอ้นั่นใครน่ะแกแรงเยอะมากเลยแต่ไม่เป็นไรมันไม่ยากไปหน่อย เอาละฉันไม่กลัวมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ไปซื้อของกินมาจากร้านไหนเนี่ยแรงเยอะจริงๆเลย
อ้า
โอ้โห ทำไมแรงเยอะขนาดนี้ ทำอะไรก็ไม่สะท้านเลย เฮ้ยนี่แหละ
เฮ้ย อืม เฮ้ยไม่รู้สึก
โอ้โห
อืม
โหยนี่เขาเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมตัวของเขาถึงไม่สะทกสะท้านเลยอะ
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย เฮ้ย นี่แหละ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เหมือนว่าฉันกำลังดูหนังอยู่เลยเขาผอมแต่ว่าเขากลับท้าทายพวกถึกๆนักมวยปล้ำได้
อืม อืม
เขาทำอะไรกันเนี่ยเขาทำอะไรพี่วิชวาน คอยดูไปก่อนกันแล้วกันดูเงียบเงียบ เฮ้ย
พี่เบจูลุกขึ้นสิพี่สู้ๆหน่อยโอกาสสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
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 อ้า
โอ้ซันคาเขายกใบจูแล้วก็ทุ่มลงไปแล้วอะ แต่ว่าใบจูกลับลุกขึ้นมาได้ นี่ยิ้มเขาไว้สิเธอต้องให้กำลังใจเขาสิเอาเชียร์เขาเลยเอาเลยเชียร์เลยใบ
เฮ้ย พี่ใบจูสู้ๆหน่อยสิ
ตอนนี้
จูสู้สู้
นกหวีดดังไปแล้วขอเวลาสองนาทีฉันหิวน้ำสอริสเอาน้ำให้หน่อย
ได้เลยพี่ เอานี่เลย
ไม่เป็นไรฉันจัดการเองไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
เมื่อกี้เธอสองคนคุยอะไรกันเหรอ
เปล่าสักหน่อยก็แค่เอาน้ำให้พี่ใบจูอะ
เยอะ อืม เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โห
พี่ใบจูชนะแล้วเย้
ว้าวเฮ้ยใบจูชนะแล้ว เฮ้ยใบจูชนะ
โอ้
ชนะแล้ว
แล้ว ใบจูเฮ้ยใบจูเยี่ยมไปเลยใบจูชนะแล
พี่ใบจูเก่งสุดๆเลย
อืม
้ว
ไม่ว่าเขาจะสู้ด้วยวิธีไหนเขาก็เอาชนะได้แบบไม่ผิดกติกา อืม
ในที่สุดเขาก็ชนะแล้วใบจูชนะแล้วล่ะ
ยินดีด้วยนะพี่ใบจู
นี่เสติ ตอนนี้หนูก็เห็นแล้วว่าใครเป็นผู้ชนะ และมันก็ช่างบังเอิญ ที่เขาเป็นคนที่ เราได้รู้จักเขา พออยากจะให้หนูเป็นคนประกาศผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้อ่ะหนูเป็นคนประกาศเองเลยนะ เอาทุกคนฟัง ทุกคนฟังให้ดีนะ ศรีติจะประกาศผู้ชนะรางวัลของงานนี้
ผู้ชนะในงานนี้ ก็คือชันคาค่ะ
อืม
ชันคาเหรอ นี่สีติมัวแต่หลับเหรอป้าฮะเธอไม่เห็นเหรอว่าใบจูน่ะเขาชนะเห็นเห็นเลยอะ
ฮะ อันนี้สีติ ใบจูชนะนะไม่ใช่ชันคาสักหน่อยนึงอ่ะ อืมอืม
ฟังนะคะลุง พ่อเป็นคนให้หนูตัดสินใจ และหนูก็เลือกชันคา ให้เขาเป็นบอดี้การ์ดให้หนูค่ะ เขาแทบจะผ่านรอบแรกไม่ได้ด้วยซ้ำจะปกป้องสีติยังไง
นี่ดูรารีเงียบก่อนได้ไหมฮะ
อืมตกลงเสติ ก็แล้วแต่หนูก็แล้วกันนะ หนูเป็นคนตัดสินใจนี่สีติสิงห์ บอกฉันมาหน่อยสิ ฉันชนะการแข่งขันทำไมเธอถึงไม่เลือกฉันให้เป็นบริการของเธอล่ะบอกฉันมาหน่อยสิ ฉันรู้ว่าฉันเป็นนักเลงก็จริงนะแต่ ฉันรู้จักผู้คนรักทั้งหมดในเมืองนี้แล้วฉันจัดการได้อย่างสบายเลยล่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะฉันจัดการโบราสิงห์ได้ง่ายๆและฉันก็พร้อมแล้วด้วย ฉันสืบให้แล้ว อีกไม่นานหรอกนะที่
ฉันรู้สึกขอบคุณนะที่เธอน่ะเป็นห่วงฉัน พ่อคะ นี่มันไม่ถูกต้องหรอกนะคะ ที่เราจะจ้างคนร้าย ให้ไปสู้กับคนร้ายน่ะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือดิบยาไม่ไว้ใจใบจูถ้าเขาอยู่กับเรา หนูกลัวว่าดิบยาจะไม่สบายใจนะคะ
อืม เอาเราฉันค่ะ เตรียมข้าวของที่นายมาแล้วก็กลับบ้านเรา เราจะคุยกันเรื่องกฎระเบียบของเราตกลงไหม
ได้ครับ
นี่คุณสิงห์ผมไม่ได้ต้องการเงิน ที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อที่จะปกป้องคุณศรีติเท่านั้นเอง ผมก็แค่อยากจะ เริ่มต้นชีวิตใหม่เท่านั้น ศรีติให้โอกาสฉันนะ ฉันรับรองว่าฉันจะไม่ยอมให้เธอได้บ่นสักคำอย่างแน่นอนเลย เอาเดี๋ยวก่อนที่ศรีติ เอามาเถอะมาแต่โปรดฟังผมก่อน ทำไมไม่ฟังกันเลยเนี่ย ศรีติเดี๋ยวก่อน ทำไมไม่เข้าใจเลยนะว่านักมวยปล้ำพวกนี้ ถึงจะตัวใหญ่แต่เชื่องช้าจะตายไปสู้ไม่ทันเขาหรอก คนพวกนี้ปกป้องศรีติไม่ได้อย่างแน่นอนไม่มีทางเลยปกป้องเธอไม่ได้แน่
ผมว่าคุณ ไม่อยากจะถอดแหวนมากกว่านะ เออรากินี ถ้าแหวนแน่นเนี่ยคุณคงถอดไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนวาเลนไทน์
จะมองฉันแบบนั้นทำไมอ่ะ
เปล่า พี่ไม่ได้มองแค่คิดเฉยๆ
คิดอะไรอยู่ล่ะ
คือพี่สงสัยว่าทำไม อนุรักษ์ถึงบอกว่า เธอไม่ยอมถอดแหวนออก
เขาไร้สาระ บ้าไปเรื่อย อย่าไปฟังเขาเลยนะพี่ปารัก
ก็ได้ ก็เข้าใจนะว่าเธอเปลี่ยนใจแล้วก็อยากจะยกเลิกงานมั่นซะอีกแต่ถ้าแบบนั้น พ่อคงเสียชื่อ
พี่ไม่รู้จักฉันเหรอ
อืมรู้
ถ้าฉันตัดสินใจอะไรแล้ว ฉันไม่ถอย เข้าใจไหม
แน่นอน เออรากินีสิงห์เธอไม่กลับคำพูดไม่ผิดสัญญา อภิมัญยุก็เป็นคนเรียบง่ายพี่มั่นใจ เธอคงได้ไปดินเนอร์พิเศษกับเขาคืนนี้แน่ ทำอะไรเขาประทับใจหน่อยสิ โอเคไหม
นี่จะให้ฉันทำอะไรอีกเหรอเนี่ย
งั้นพี่จะบอกให้ว่าต้องทำไง เอาล่ะฟังนะ อภิมันยุน่ะ เขาเป็นคน หัวสมัยใหม่ ครอบครัวเขา ก็ทันสมัย แล้วก็เคร่งเรื่องมารยาทด้วยเพราะฉะนั้นเธอต้องฝึกมารยาทบนโต๊ะอาหารให้ชินเฮ้ย เธอจะทำเขาประทับใจได้ไหมให้เห็นว่ารากินีสิงห์เป็นคนเก่งนะ เธอชอบวันนี้แม่สวยนะ มาทำให้ฉันนึกถึงอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันไม่มั่นใจนะว่าฉันควรพูดหรือเปล่าแต่ว่าฟังก่อนนะ ฟังฉันหน่อย
อ๋อ ถ้างั้นก็พูดมาสิ
ฉันอยากจะทำสิ่งที่ทำ ไม่ได้นะ ฉันอยากจะสอน รากินีเข้าใจนะ
หมายความว่าไง
ฉันหมายถึงว่า รากินีเนี่ยเป็นคนบ้านๆ เธอไม่รู้จักมารยาทสังคม เธอไม่มีมารยาทบนโต๊ะอาหารเธอไม่ชินเธออาจจะทำผิด แต่ฉันไม่สนนะว่าเธอเป็นคนบ้านๆคือมันอาจจะดูไม่ดีอะ รู้ไหมมันไม่ดีเลย แต่ก็ใช่ว่าเธอจะไม่รู้จักเรียนรู้เธอน่ะพยายามแล้วเพียงแต่สุดท้ายเธอลืมนิสัยของตัวเองไม่ได้ ฉันจะบอกอะไรให้ ครั้งหนึ่งฉันเคยเรียกเพื่อนมา บอกให้มาเที่ยวกับรากินี นั่นมันก็เกิดเรื่องน่าอายอ่ะคือ
นี่อนุรักษ์ ไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันไม่สำคัญหรอก ฉันก็แค่อยากให้รากินีทำตามที่ตัวเองสบายก็แค่นั้นเอง อนุรักษ์ แล้วก็ มีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะนายบอกว่า นายอยากจะให้รากินีมีความสุข แต่นายมาว่ารากินีแบบนี้ได้ยังไง นี่มันไม่แฟร์เลยนะ
ไม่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 ใช่อย่างนั้น ฉันอยากให้นายสองคนมีความสุขฉันน่ะ ไม่ว่ารากินีหรอกนะฉันรักรากินีก็เพราะความบ้านๆของเธอไงฉันไม่ว่าหรอกฉันแค่จะบอกว่า อยากจะให้นาย ระวังเข้าไว้หน่อยนึงเพราะรากินีเนี่ย เธอเดาทางยากมากเลย ฉันจะยกตัวอย่างให้คือถ้านายพาเธอไปร้านอาหารหรูๆเนี่ยเธอก็จะนั่งนั่งแบบไขว่ห้างบนเก้าอี้เลยนี่อย่างนี้เลย แล้วเธอก็จะบอกให้ร้านปิดเพลงเธอจะเล่นเพลงแบบบ้านๆเปิดทางมือถือแล้วก็เต้นรำไปรอบๆจากนั้นเธอก็จะสั่งลิติโชกาแล้วเธอก็สั่งผักโขมกับเฟนูกรีกพาราทาสอะไรอย่างนั้นน่ะคือมันขึ้นกับอารมณ์ของเธอถ้าอารมณ์ไม่ดี ก็จะทำให้บรรยากาศร้านเนี่ยเงียบไปหมด แต่บางทีเธอก็จะพูดอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่อาหารเนี่ยยังเต็มปากอยู่เลยอ่ะ อ้อ แล้วก็อีกอย่าง เธอชอบเออเคี้ยวไปแล้วก็พูดไปด้วยอ่ะ ชอบพูดเรื่องสำคัญตอนอาหารเต็มปากสุดยอดมาก อืมผมสุดยอดสุดยอดจริงๆอย่างเงี้ยเธอจะพูดพูดพูดไม่หยุดจนเศษอาหารในกระเด็นออกมา แล้วก็ที่แย่ที่สุด เธอชอบเอาอาหารหลายอย่างมาผสมกันมั่วแล้วก็กินในคำเดียว แบบอย่างเงี้ยแบบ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 
นี่นี่นี่พอพอได้แล้วพอได้แล้วนะเลิกส่งเสียงดังได้แล้วเข้าใจไหม
แบบแบบ บอกแล้วไงนายต้องอายแทนน่ะมันน่าอายมากรากินีเธอไม่แคร์ว่าใครจะดูอยู่อ่ะถ้าเธอเริ่มกินนะ
อ๋อ
โทษนะรากินีผมจำเป็นต้องทำอย่างนี้ ผมจำเป็นต้องทำ เจอแล้วสามอย่างที่ต้องจำไว้ตอนกินอาหารนะ เอาละอย่างแรก อย่าพูดตอนเคี้ยว เคี้ยวช้าๆ อย่างที่สองพูดต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้นอย่าพูดเยอะเข้าใจนะ ห้ามพูดมาก อ๋ออย่างที่สาม ข้อนี้สำคัญที่สุดนะต้องจับส้อมเอาไว้มือขวาแล้วก็ช้อนมือซ้าย
ถ้าทำตามกฎนี้เนี่ย ฉันหิวตายพอดี นี่ช่างเหอะ อ่านต่อเลย
ถ้าหิวแล้วให้พูดอย่างนี้นะ ถ้าจะออกไปเดทกับอนาคตสามีเธอ นี่เป็นกฎนะ อย่าสั่งอาหารบ้านๆล่ะ พวกผักขมผักใบเขียวอะไรอย่างนั้นเนี่ย ห้ามสั่งเด็ดขาด มันจะดูไม่ดี
นี่แล้วทำไมล่ะ ทำไมจะสั่งไม่ได้อะนั่นของชอบของฉันเลยนะ
ไม่เอานารากินีพี่รู้ว่าเธอชอบ แต่ว่า ตำราเขาเขียนอย่างนี้ก็ต้องทำตามนะสิ แล้วก็ยังมีอีกนะ ตอนสั่งอาหารต้องสั่งน้ำผลไม้ด้วยซุป แล้วก็เออแป้งโรตีหรือขนมปัง พวกนี้จะกินง่ายไม่เลอะเทอะ
ฉันสั่งแบบนั้นได้เหรอ
อ่า
เอาง่ายๆ ไม่ให้ฉันสั่งอาหารหลักงั้นเหรอ แล้วจะไปกินอาหารทำไมกันล่ะเนี่ย ถ้าไปแล้วกินไม่อิ่มอ่ะ
ก็ใช่อะนะ
นี่ช่างเถอะ แล้วแต่พี่เลยก็แล้วกันนะ
ได้เลยอนุรักษ์ ฉันนี่ฉลาดจริงๆเลย เออเออคิดอะไรอยู่เหรอ จะให้ฉันเล่าอีกเหรอ เออ ได้ได้ ฉันแค่อยากจะเตือนน่ะ นายคงฉลาดพอจะเข้าใจอยู่แล้วอะนะ <laughs> ขอให้โชคดีก็แล้วกัน ให้เดทสำเร็จนะโอเคนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะอนุรักษ์
อืม
ขอบคุณนายมากเลย ฉันจะทำให้เดทนี้เป็นที่น่าจดจำ
มีทางเข้าอยู่สองทางนะ ทางข้างหน้ากับทางข้างหลัง จำให้ดีเส้นทางของบ้านรู้นะ ห้องสีติอยู่ข้างบนต้องจับตาดูแล้วก็ระวังตลอดเวลาเลยนะอย่าพลาดเชียวล่ะ มา
วิชวาน
อืม
แม่ไม่เข้าใจเลย ใบจูชนะการแข่งขันนะ
อืม
แต่ว่าทำไมกัน
เออคุณย่าคะ
เออ
ใบจูน่ะโกงตอนแข่งด้วยล่ะหนูเห็นกับตาหนูเลยนะคะ
อ๋อ
ใช่ครับคุณย่า เขาตั้งใจเอาหญ้ามาแทงจมูกผม แล้วก็สาดน้ำลงพื้นให้ผมลื่น แบบนี้มันขี้โกง
ได้ยินไหมคะย่า เชื่อหรือยังล่ะคะว่าใบจูน่ะโกงจริงๆ
คุณย่าคะ ใบจูอาจจะจิตใจดี แต่เขาเป็นนักเลงนะคะ คุณย่าคะ เขาเป็นคนที่ไม่ซื่อตรงและขี้โกงค่ะ
นี่สีติจ๊ะ ชัยชนะน่ะ จะมาจากกล้ามเนื้ออย่างเดียว มันก็ไม่ได้หรอกนะ กล้ามเนื้อเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับสมองด้วย แล้วใบจูน่ะ เขาใช้ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน
เออนี่แม่ครับ คือผมเออผมก็เห็นด้วยกับแม่นะครับ แต่ว่าศรีติเองก็ไม่ผิดเหมือนกัน ยังไงแล้วเขาก็เป็นคนไม่ดีจริงๆศรีติเลยตัดสินใจเลิกชันตาเป็นบอดี้การ์ดของเธอยังไงล่ะครับ แล้วก็ นอกจากที่จะปลอดภัยแล้วศรีติก็ต้องรู้สึกไว้ใจบอดี้การ์ดของเธอด้วย เข้าใจหน่อยนะครับแม่นะครับ
ก็ได้จ้ะอวิชวานจะว่ายังไงก็แล้วแต่เลยเถอะ เอาละสีติ
เออ
เอายาให้ยาหน่อยนะ
จริงด้วยค่ะ ขอโทษทีนะคะคุณย่า หนูลืมไปเลยว่าคุณย่าต้องทานยาแล้วนะคะ
อ่า
โอเค